จ๋อ ไปใส่ล่ะ มานี่มานี่เร็ว โอ้ย มาเจอลิงพอดีนะครับ จ๋อ หันหันมานี่เร็วอ่ะ รู้เรื่องอ่า โอเคเราคุยกันรู้เรื่องไปแล้วไปแล้วนะครับเจ็บขานะครับ อ๋อนะครับ ถ่ายใกล้ๆก่อนนะครับ จ๋อ มานี่เร็ว มาหาไอ้ลูกจ๋อเร็ว เอ้ย ไปได้สบายดีบ่ ฮะ สบายดีบ่ เอา <laughs> จ๋อ ผู้สาวไปใส่ปะ มันเป็นตัวแมวเอ้า บ่าวไปใส่ มันเป็นตัวผู้หรือตัวแมวบุล่ะ เอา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  โอ้หอดน้ำนมไอทีเลยวะมาดีมานี่เร็วถ่ายรูปนี่เร็ว จ๋อ เอ้ยจอย เอา ปีใหม่นี้เจ้าจ๋อจะอยู่แต่เขานะครับ เอาหน่อยขั้นหลัง เอ้ยจ๋อ ไปได้ ดีใจนะครับนักท่องเที่ยวมานะดีใจนะครับเจ้าจ๋อนะครับ เออ จ๋อ ไอ้มายามด้วยจ๋อ สวัสดีปีใหม่เด้อ อ่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปแล้วประมาณเนี่ยนี่จังได๋ นั่นน่ะอ๋อดีใจนะครับ ลิงตัวนี้นะครับไม่มีพิษมีภัยกับใครนะครับนะ สำหรับใครที่ผ่านขึ้นมาบนเขานะครับก็เอ็นดูน้องด้วยนะครับนะ แต่ว่าบนอุทยานนะครับเขาไม่ให้นำ นำอาหารนะครับมา มาให้อาหารลิงนะครับมาป้อนลิงนะครับ นะ เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยนะครับนะฮะ จ๋อจ๋อ มานี่เร็ว โอ้ยเนาะ จ๋อ <laughs> บัวต้องย่านบัวต้องย่านโอ้ยย่านกันยังไงฮะเนี่ย ไปแล้วหนีเข้าป่าแล้วบ้านเนี่ย โอ้ยจ๋อ นะครับความน่ารักนะครับผมพามาชมความน่ารักนะครับของ เจ้าจ๋อนะครับนะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับนะพามาชมความเอ็นดูของน้องจ๋อนะครับบนเขานะครับนะฮะสำหรับใครที่ผ่านมานะครับ ขึ้นเขาเจอลิงนะครับนะ ก็เมตตาน้องด้วยนะครับน้องมีความน่ารักนะครับ จริงๆแล้วก็เหมือนมนุษย์นั่นแหละครับนะฮะมนุษย์เราก็มีชาติ เขาเรียกว่า มี เชื้อสายมาจากลิงนะครับนะท่านไปลองอ่านดูนะครับ นะ จ๋อไอไปเด้อ ไปโชคดีโชคดีสวัสดีปีใหม่ ไปครับ